สวัสดีค่ะ ครูดานะคะ โค้ชใหม่เปลี่ยนชีวิตครูไปเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกจากจริงจากใจจริงๆเลยว่าแบบตั้งแต่มาเจอโค้ชใหม่นี่ชีวิตเปลี่ยนจริงๆ อันนี้คือเรียนได้สี่วันเองนะ แต่แบบรู้สึกได้เลยอะ่ะ คือตัวเองเนี่ยลองผิดลองถูกกับโซเชียลมีเดียมาเยอะมาก เสียเวลาไป สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรที่มันแตกต่างเลย พอมาเจอคอร์สของโค้ชใหม่อะ่ะ คือแบบโค้ชให้ทุกอย่าง ให้จัดเต็มมาก ให้เยอะกว่าที่คาดคิดอย่างมหาศาลมาก แล้วการใส่ใจของโค้ชอะ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้จริงๆ คือตัวเองมีปัญหาเรื่องการตั้งชื่อเพจมาก เปลี่ยนชื่อเพจมาไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้ว แต่พอมาเจอโค้ชใหม่ให้คำแนะนำช่วยปรับเปลี่ยนให้นิดเดียว คือตอนนี้มีคนติดต่อเข้ามาแล้วอะ เรารู้สึกได้เลยแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่คอร์สที่จะช่วยให้เราเข้าใจการตลาดออนไลน์ แต่มันเป็นคอร์สที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในเดียวกัน คือถ้าคุณไม่เป็นอะไรเลย ไม่เป็นอะไรเลย โค้ชก็สามารถที่จะช่วยให้คุณเข้าใจแล้วก็เป็นแล้วก็ทำจนเห็นผลได้จริงๆอะ่ะ คือพูดแล้วแบบตื่นเต้น ตื้นตันน้ำตาจะไหลนะ คือรู้สึกเลยว่าแบบ เราโชคดีมากๆที่ได้มาเรียนกับโค้ชใหม่อะ คือการที่คนคนหนึ่งพยายามทำอะไรด้วยตัวเองแล้วก็เสียเงินไปมากมายกับการลองผิดลองถูกนะคะ แล้วก็มาได้เจอใครสักคนที่เขาแบบ พร้อมที่จะช่วยเราอย่างจริงใจ แล้วก็ทุ่มเทแล้วก็ทุกรายละเอียดนะให้เราหมดเลยมันคือสิ่งที่พิเศษมากจริงๆ ก็อยากจะขอบคุณโค้ชใหม่จากหัวใจนะคะ อันนี้แค่เรียนมาสี่วันเองนะ <laughs> คืออยากจะบอกเลยว่าว่าเนื้อหาคุณค่ามันได้มากมายจริงๆ ก็ขอบคุณโค้ชใหม่มากๆนะคะ แล้วก็จะติดตามผลงานของโค้ชและใครก็ตามนะคะ ที่แบบมองหาใครสักคนอะที่กำลังช่วยคุณอยู่อะ ครูดาบอกเลยนะว่าโค้ชใหม่อะคือคนที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณ ที่จะช่วยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ที่จะทำให้คุณลงมือและทำได้เห็นผลจริงๆอะ เชื่อได้เลยนะคะ ครูดาการันตีเลยว่าถ้าคุณมาเรียนกับโค้ชใหม่คุณจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ รักโค้ชใหม่มากๆค่ะ ที่สุดเลย